สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับ Thawi คนเดิมอยู่ที่ลำน้ำชี นะครับ มื้อนี้แนวทางของ แม่บัวคำ ทางสารคามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับลงคลิปของแม่บัวคำทางสารคามให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน เดินทางไปบ้านเพื่อนพี่น้องนะครับ มื้อนี้เดินทางไปบ้านเพื่อนแต่ว่าเพื่อนกะ บ่ให้ ถ่ายทำคือเก่าเพิ่นให้แต่ตัวเลขมาพี่น้อง นะครับ เพิ่นบอกอ่าจะเข้ากล้องพี่น้องแต่ว่าตัวเลขเพิ่นให้อยู่นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่บัวคำทางสารคาม นะครับหรือว่าแม่ค่ำพี่น้องนะครับเพิ่นให้มา นะครับงวดที่ผ่านมาให้วิ่ง อ่าสองกับแปดพี่น้อง นะครับออกที่เจ็ดแปดได้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมานั่นเลขเพิ่นกับเขา นะครับจับคู่กับเขาที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องเลขวิ่งกับเขาที่แปด สำหรับงวดก้อนๆนั่นเพิ่นให้วิ่ง หกพี่น้องนะครับวิ่งหกออกที่ หกเจ็ดพี่น้องนะครับสำหรับเลขของแม่บัวคำเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับหลักฐานพร้อมพี่น้องเนาะ นี่คือหลักฐานเก่างวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกเด้อพี่น้อง นะครับ นี่คือหลักฐานเก่าของแม่บัวคำ นะครับเจ็ดงวดซ้อนพี่น้อง นะครับเจ็ดงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่แปดเด้อพี่น้องเด้องวดที่เจ็ดกับเข่าที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องเข่าตัวกลับของเพื่อนพี่น้องเนาะ เอางวดก้อนๆนั่นเพื่อนให้หกออกที่หกเจ็ดพี่น้อง วิ่งหกออกที่หกเจ็ด งวดล่าสุดบางหนึ่งนั่นบางสองสามหมื่นพี่น้องมือวันที่หนึ่งที่ผ่านมา เพื่อนให้วิ่งสองและแปดพี่น้องออกที่เจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลักฐานเก่าเอามาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันไปสากอนพี่น้อง สิบสามอาจารย์พี่น้องสิบสามสำนัก นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนที่แตกที่ปังเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมน้ำกัน นะครับนี่เลขแม่บัวคำ งวดนี้เป็นงวดที่แปดพี่น้องนะครับ เอาแตกเป็นงวดที่แปดบอให้พี่น้องติดตามเบิ้งพี่น้องติดตามชมน้ำกันนะครับหลักฐานเก่าเพิ่นกับเขาที่เจ็ดแปดตรงๆพี่น้องนะครับงวดก่อนกับเขาที่หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ ลำน้ำ ซี นะครับแก่งตาลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน สุขุสุขคนพี่น้องนะครับ เพื่อพี่น้องอยากมาเที่ยว อยากผ่านมาทางโกสุมนะครับอยากมาเล่นน้ำนะครับ แก่งตาลพี่น้องนะครับหรือว่าลำน้ำซีหรือพี่น้องเด้ออยากมาหาปูหาปลาพี่น้องมื้อเช้านี่เพิ่นกะมายกสะดุ้งมาเอาไปหลายคนแล้วพี่น้องปรากฏ นะครับปลาแต่แง่งพี่น้องนะครับปลาแต่แง่งปรากฏ ทางปุ่นผมก็ยกสะดุ้งกันพี่น้อง นะครับน้ำบ่มีแล้วพี่น้องลำน้ำซี่ขาด นะครับแห้งงอบงอแล้วพี่น้องเนาะ เอาแรงข้างแรงแน่พี่น้องเข่าแอดทั้งหน้าแอดก็ตายเบิดแล้วล่ะเข่าก็ได้พี่น้อง ฝนบ่ตกนะครับ ฝนฟ้าบ่ดีพี่น้อง นะครับรอแต่เงินจากรัฐบาลหมื่นหนึ่งย่ามใดผู้ที่ใดพี่น้อง นะครับเนาะ อาพี่น้องเข้ามาแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้ลูกให้หลานน้ำแน่นะครับผู้ละไลค์ละแค่นะครับ ซอยผักซอยดันให้น้ำแน่พี่น้องนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผู้ละสามเคสี่เคเพื่อเปิดการมองเห็นทางช่อง Thavi คนเดิมพี่น้องช่องเดน้อยผู้ติดตามกะสามหมื่นคนพี่น้องบ่ไปหนามาหลังนะครับปีกว่าแล้วพี่น้องนะครับเกิดจากสองปีแล้วนะครับบางช่องเพิ่นเฮ็ดแค่สองเดือนก็ได้ผู้ติดตามแสนสองแสนแล้วพี่น้องเนาะ เอาเลยกับเขาดีดีดอกพี่น้องนะครับแต่ว่าช่องน้อยๆมันบ่มีผู้ผลักผู้ดันพี่น้อง นะครับบ่ได้มีสปอนเซอร์แล้วก็บ่มีอ่าเครือข่ายใหญ่ๆคือทางอุดรเพิ่นทางสกลนครเพิ่นเพิ่นเป็นทีมงานเป็นหมู่บ้านพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นทีมงานนะครับไปทำคลิปเจรเทียนี่เจรเจ็ดแปดคนเก้าคนสิบคนพี่น้องนะครับรถเป็นขบวนแต่ว่าทางแอด Thavi คนเดิมไปเทียละเทียนี่รถหมอไซคันเดียวพี่น้องไปผู้เดียวมาผู้เดียวนะครับคำใส่นอนหันพี่น้องช่องน้อยๆนะครับฝากน้ำพี่น้ำน้องน้ำพี่น้อง เอฟ ซี น้ำลุงป่าสุกุสุคนเท่านั้นแหละพี่น้องที่ซอยผักซอยดัน ซอยเชียซอยให้กำลังแรงใจลูกหลานนำนี่ได้พี่น้องเด้อ นะครับก่อนที่ไปเบิ่งเลขของคุณแม่บัวคำทางสารคามนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกที่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องสิบสามสำนักเข่างวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ เอางวดนี้เพิ่นสิมาตัวใดฝากพี่น้องติดตามเบิ่งให้พี่น้องติดตามชมพี่น้องนะครับเว้าไลกระยายห่างพี่น้องเนาะบางท่านก็อยากเบิ่งตัวเลขกันนะครับคนบ่คือกันเด้พี่น้องคนนอกคนหัวมุ่นมังเกิงพี่น้อง ดังกระดังเบิ่งปึงมักเว้าพื้นแต่กันเด้พี่น้องบางคนเฮ็ดดีมันได้ก็บ่ว่าดีพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะ นี่คืองวดประจำวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้อง นะครับเลขแม่บัวคำทางสารคามเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดงวดซ้อนพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้แปดออกที่แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดพี่น้องนะครับออกตัวกลับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเป็นงวดที่แปดได้พี่น้องนะครับ ที่แตกบ่แตกที่ปังบ่ปังพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกันฝากพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่ามากแล้วไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้พี่น้องเด้อบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ทางช่อง YouTube Thavi คนเดิมพี่น้อง นะครับสำหรับงวดนี้เพื่อนให้บน ล่างพี่น้องบนกับล่างเนี่ยเพื่อนให้ศูนย์กับสามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาศูนย์มาสามพี่น้องนะครับสำหรับเลขแม่บัวคำ นะครับสำหรับ ศูนย์นั่นมีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์หนึ่งพี่น้อง นะครับสำหรับสามนั่นสามห้าสามแปดสามเก้า และก็สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นที่ขีดเส้นใต้สีแดงพี่น้อง ขีดเส้นใต้สีแดงคือศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สามห้าแล้วก็สามเก้าแล้วก็สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือตัวเน้นของเพื่อนพี่น้อง นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนพิจารณาเบิ่งพี่น้อง เงินทองมันหายากพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เป็นได้ซื้อดอกพี่น้องเพราะว่าเลขเพื่อนเข่ามาติดต่อกัน เจ็ดงวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้แปดออกที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องออกตรงๆ นะครับเพิ่นก็เข่าที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นก็ให้ศูนย์กับสาม สีมาตัวใดให้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะครับ เอาตัวเพิ่นมักตัวเพิ่นเน้นก็คือศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สามห้าสามเก้าและก็สามหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสำหรับแนวทางของแม่บัวคำ ทาง อ่า สารคามนะครับเนาะ อ่าฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สุคนมักคอยจัดขัดคอยพานพี่น้องผมเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น เราบ่สามารถรับรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวใดนะครับผมก็มาเสนอเป็นแนวทาง เพราะพี่น้องได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้อง นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม และรับฟังทางช่อง นะครับ ให้กำลังแรงใจกันพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ซอยผักซอยดันให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อเพราะลูกหลานได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่มาตอนพี่ฝากป่าฝากลุงน้ำกัน นะครับ ท้ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับ นี่คือ ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อของเก่างวดที่ผ่านมา เข้าที่เจ็ดแปดนะครับเลขเพิ่นให้แปดเจ็ดเข้าที่เจ็ดแปดเพิ่นให้วิ่งที่สองกับแปดสำหรับงวดก่อนๆเนี่ยเพิ่นให้วิ่งที่หกออกที่หกเจ็ดพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่าของแม่บัวคำทางสารคามหกงวดซ้อนพี่น้องหกงวดซ้อนแล้วแล้วก็ หกงวดซ้อนแล้วมาเข่างวดนี้เจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นงวดที่เจ็ดได้พี่น้องนะครับเป็นงวดที่เจ็ดเป็นงวดที่เจ็ดแล้วบัดนี้เข่างวดที่เจ็ดแล้วเป็นงวดที่แปดพี่น้อง นี่คืองวดที่แปดได้พี่น้องเด้อ นะครับ เข้ามา เจ็ดงวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะครับเพิ่นให้แนวทางก็คือศูนย์กับสามตัวเข่งๆตัวเน้นๆเข่งๆแข็งๆก็คือศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า กับสามห้ากับสามเก้ากับสามหนึ่งได้พี่น้องนะครับหวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่อีพออีเม ลูกหลานสุขุทุกคนเขามากดไลค์ เขามากดแค่เขามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับที่ขาดบ่ได้ก็ขอบพระคุณคุณแม่บัวคำหรือว่าคุณแม่คำนะครับทางสารคาม นะครับหลายๆที่ อ่ามอบตัวเลขแนวทาง มาให้ทางช่อง Thavi คนเดิมได้ลงให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมนำกันงวดนี้เป็นงวดที่แปดที่แตกบ่แตกที่ปังบ่ปังให้พี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันสิบสามสำนักที่ผ่านมางวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเข้าที่สิบสามสำนักสิบสามอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับคุณแม่บัวคำกับเขาน้ำเพิ่นก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องงวดนี้เพิ่นที่ปังตัวใดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันฝากติดตามเพิ่นไว้พร้อมพี่น้องเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเข้ามาแล้วมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ผม Thavi คนเดิมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อกินยาบกจกกะยาได้ลงพี่น้องกระเป๋าตุงๆนะครับความสุขมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี ของ Thavi คนเดิมสู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ